ด้านนอกตัวนี้เป็นรอนหลังคานะครับด้านในเป็นรอนเรียบนะครับตัวนี้เนี่ยความสูง 2 เมตรกว่านะครับโดยที่ไม่มีโครงเหล็กมีแค่โครงตัวบนกับตัวล่างด้านในเราก็จะเป็นแบบนี้ เรียบสวยแบบนี้แล้วตรงนี้สามารถติดตั้งแขวนแอร์ได้หลังจากวันนั้นที่เราทำผนัง PU โฟมแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำเป็นตัวผนัง ISOWall ให้ดูนะครับว่าเป็น EPS โฟมเป็นยังไงเราก็ต้องมีฉากอลูมิเนียมติดตั้งขึ้นเป็นทำเป็นเฟรมรับไว้เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม มุงหลังคาแผ่น PU แซนด์วิชหนาแค่1นิ้วนะครับนี่ฮะหนา1นิ้วนะฮะ หลังจากที่เรายิงหลังคาเสร็จนะฮะ นี่ฮะลูกน้องเดินเล่นเลยฮะ เดินเล่นเลยครับเรามาดูภายในฮะอันนี้คือเป็นแซนด์วิชรอนหลังคาข้างในเรียบนะครับอันนี้เป็นตัว ISOWall นะครับตัวนี้เป็น ISOWall นะฮะ ตัวนี้เป็นรอนหลังคาสิ่งที่แตกต่างคือ ผนัง ISOWall นะครับจะอยู่นั่งอยู่บนเหล็กนะครับนั่งอยู่บนเหล็กโดยใช้มิเนียมยึดนะครับเราอย่างนี้เราต้องยาซิลิโคนอีกทีหนึ่ง ส่วนแผ่นหลังคาเมทัลชีท นะครับด้านนอกรอนหลังคาเราจะให้เลยโครงเหล็กนี้ไปเลยนะครับน้ำจะไหลลงล่างทันที
สร้างห้องจากผนังแซนด์วิชแพนเนลกันความร้อนเก็บความเย็น กั้นเสียงไม่เก็บฝุ่น น้ำหนักเบาแข็งแรงประหยัดโครงสร้าง ติดตั้งได้รวดเร็ว สามารถเจาะช่องสำหรับประตูและหน้าต่างได้ เจาะแขวนแอร์หรือชั้นต่างๆ ได้เหมือนผนังทั่วไป อีกหนึ่งทางเลือกในการก่อสร้างจาก JCDB สนใจติดต่อหลากหลายช่องทางของ MetalSheet JCDB นะครับ